สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำแกงคั่วนะครับ เป็นแกงคั่วยอดมะขามกับกุ้งสดนะครับ เป็นของดีของแท้จากทางจังหวัดสงขลานะครับ ก่อนอื่นก็ตั้งหม้อนะครับ ใส่กะทิสักหนึ่งส่วนนะครับ วันนี้ผมใช้กะทิ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ ใส่ไปสัก ร้อยมิลลิลิตร ก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่เครื่องแกง Prik_lukdod นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรต้นตำรับนะครับ สูตรที่คิดค้นขึ้นมาแบบไม่ต้องปรุงนะครับ อร่อยเลย ใส่ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ คนๆเคี่ยวๆให้แตกมันนะครับ ให้แตกมันแดงประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ที่เหลือเราก็ใส่ น้ำกะทิส่วนที่เหลือลงไปเลยครับ อีก สี่ร้อยมิลลิลิตร ที่เราเตรียมมาไว้นะครับ ผมเป็น น้ำกะทิแบบสำเร็จนะครับ อันนี้นะครับผมใช้แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ รอให้มันเดือดนะครับ พอเดือดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เตรียม ยอดมะขามนะครับ ยอดมะขามนี้เราต้องซอยด้วยนะครับ ซอยให้ละเอียดนะครับผม แล้วก็เทใส่ลงไปนะครับ ทิ้งให้ยอดมะขามเนี่ยสลดนิดนึงนะครับ ให้มันเหี่ยวๆสลดนิดนึง แล้วก็ตามด้วยกุ้งสดที่เราเตรียมไว้ วันนี้ผมใส่กุ้งสดแค่ สี่ร้อยกรัมนะครับผม แล้วก็หลังจากใส่กุ้งสดเสร็จแล้วเนี่ยก็ปิดฝานะครับ รอให้ ปิดฝาปิดแก๊สได้เลยครับ รอให้กุ้งสด ของเราเนี่ยสุกนิดนึง ที่เหลือเราก็ สามารถตัก เข้าจานได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ ไม่ต้องปรุง ต้องบอกทุกคนเลยว่าเป็นสูตรสำเร็จที่เราคิดค้นมาอย่างยาวนาน บอกเลยว่าไม่ต้องปรุง อร่อยแน่นอนครับ ใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดหรือเดินทางไปต่างประเทศ พกพาแค่ซองเดียวครับ การันตีได้ว่าอร่อย ขอบคุณมากครับ สนใจยังไงติดต่อที่เพจได้เลยครับ สวัสดีครับ